แล้วเดี๋ยวเราไปราดตัวกุ้งเลย นี่มันจะเป็นซอสกระเทียมแบบนี้นะลูกนี่เอาซอสตัวนี้ซอสกระเทียมของหนูเนี่ยราดลงไป ราดอย่างนี้เลยนะโอ้โหน่ากินมาก ต้นหอมที่แม่ซอยไว้เมื่อกี้นี้หนูก็มาโรยอย่างนี้เห็นไหมหน้าตาดูดีเหมือนแม่ไปอีก เลิศ อยากดังทำไมถึงอยากดังตอนนี้แม่อยากดังมากเลยข่าวอะไรๆก็มาหาแม่โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวทัวร์ลงสวัสดีพี่น้องระยะนี้ไม่ค่อยได้ร้องเพลงให้ฟังเอางี้ละกันวันนี้แม่มาในเมนูกุ้งทอดซอสกระเทียมนี่ไอ้กุ้งทอดซอสกระเทียมเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่ามันว้าวนะสำหรับแม่เพราะมันน่ากินมากเลยแล้วมันง่ายมากมันทำง่ายๆการที่เราจะกินกุ้งทอดซอสกระเทียมเนี่ยเราควรทำยังไงก่อนเราทำซอสยังไงเจียวกระเทียมยังไงผสมผสานยังไงถึงเป็นกุ้งทอดซอสกระเทียมมันไม่ใช่กุ้งทอดธรรมดามันไม่ใช่กุ้งทอดกระเทียมธรรมดามันเป็นกุ้งทอดซอสกระเทียมเดี๋ยวเราไปรู้จักเมนูกันก่อนวัตถุดิบกันก่อนว่ามีอะไรบ้างวันนี้แม่ใช้กุ้งขาวตัวใหญ่ไซส์ใหญ่นี่18ตัวโลถึง20ตัวโลอันนี้กุ้งขาวเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้กุ้งทะเลก็ได้กุ้งขาวเยอะแยะไปหมดตามท้องตลาดหาง่ายด้วยวัตถุดิบของแม่แล้ววันนี้เมนูนี้วัตถุดิบไม่เยอะต้นหอมเอาไว้โรยกระเทียมเอาไว้เจียวส่วนตัวซอสก็จะมีน้ำมันพืชน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแค่นี้เองมันจะเป็นซอสหนึ่งตัวแล้วที่จะไปทำกุ้งทอดซอสกระเทียมแต่ก่อนจะทำกุ้งแม่ขอซอยนี่ก่อนเดี๋ยวเขียงมาเลยขี้เกียจล้าง เมนูนี้ง่ายมากเลยแต่ว่ามันอร่อยนะทำให้ลูกกินลูกก็ชอบทำกินก็ได้ทำขายก็รวยตามสเต็ปของแม่ เรียบร้อยเรามาทำกุ้ง นี่หนูตัดหัวนะลูกแล้วก็หนูก็ผ่าหลังอย่างนี้นะลูก นี่ผ่าหลังแล้วก็เอาขี้มันออกแบบนี้เลย ตัดช่วงกีมันออกแต่กะโหลกมันต้องไม่ต้องเอาออกนะลูก นี่ หนูก็สับเลยง่ายๆอย่างนี้เลยจ้า แบะมันออกมาอย่างนี้ เนี่ยก็มีตรงขี้ตรงท้องนี่ก็มี ตรงมีขี้มีไส้กี่ตัวแล้ว5ตัว6ตัวอะ ตัดช่วงกีช่วงตามันออกแล้วหนูก็มาผ่าหลังกะโหลกเอาไว้อย่างนี้นะทำกินก็ได้ทำขายก็รวยเมนูนี้ นี่จ้ะกุ้งเสร็จแล้วต้นหอมเสร็จแล้วไม่ยากเดี๋ยวเราไปทอดกุ้งไปเจียวกระเทียมไปอะไรหน้าเตากันเลยจ้า เรียบร้อยแล้วมาทอดกันเลยดีกว่าแล้วจากนั้นมันสำคัญตรงไหนตรงทอดกุ้งก็สำคัญนะทอดยังไงให้กุ้งไม่เป็นหนังสติ๊กอะ กุ้งมันจะเป็นหนังกระติกได้ไง ฟ้ามน้ำลงอย่างนี้นะลูก อ้าวฟ้ามแล้วก็ลงก็ง่ายเนาะ เกลียวตัวมันอย่างนี้ ช่วงรอกุ้งทอดเนี่ยแม่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเรื่องนี้เด็ดมากเลยหนูฟังแล้วหนูจะบอก มันเป็นสัจธรรมเนาะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นไม้ซิงซิงไม้ป้ายแดงเลยนะวันหนึ่งเขาก็อยากทำบุญเนาะอยากตักบาตรก็ทำอาหารใต้เพราะเขาเป็นคนใต้ใช่ไหมสาวไม้คนนี้เป็นคนใต้ก็ทำอาหารใต้ไปใส่บาตรตอนเช้าพระมาบิณฑบาตนางก็ใส่เลยอย่างนี้ใช่ไหมพอใส่บาตรเสร็จแม่ไม้ก็ถามหลวงพี่เลยว่าฉันเป็นไม้หลวงพี่ตอบทันทีเลยโยมใจเย็นรออีกเดือนเดียวเดี๋ยวก็จะสึกแล้วฉันเป็นไม้ฉันเป็นไม้ฉันเป็นไม้ตกลงมันยังไงกันแน่เนาะ เข้าใจไหมนี่แหละคือสัจธรรมกุ้งก็สุกพอดีแหละฉันเป็นไม้ พอมันได้จังหวะอย่างนี้แล้วนี่แม่กุ้งเนี่ยมันสุกง่ายหนูจะใช้น้ำมันเท่านี้นะอย่าใช้น้ำมันกลางหนูเปิดไฟแรงเลยเปิดไฟแรงปุ๊บ เพื่อให้กรอบเมื่อกี้นี้เราเพื่อให้มันสุกแต่ตอนนี้เพื่อให้มันกรอบตอนนี้กุ้งหนูอ่ะก็จะไม่แข็งเหนียวเด้งอย่างนั้นไม่ได้เลยมันจะกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มในนี่คือเทคนิคตอนแรกเราใช้ไฟกลางให้กุ้งสุกพอกุ้งเริ่มสุกแล้วเราเปิดไฟแรงเพื่อให้กุ้งกรอบนะลูกนะ จบไหมจบแล้วนี่แล้วก็ตักขึ้นเลยนะ เรียบร้อยแล้วตักกุ้งไปรอไว้เลย จากนั้น หนูไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเยอะเหมือนแม่ก็ได้นะแม่น่ะเอาไปใช้ไปทอดต่อได้เพราะแม่เป็นร้านอาหารใช่ไหมทอดอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับหนูใส่ให้น้อยกว่านี้เพราะเราจะเอา น้ำมันตัวนี้มาเป็นซอส อันนี้เรามาไม่เชิงเจียวนะลูกแม่จะทำเป็นตัวซอสไปเลย ใส่น้ำมันแค่นี้นะเอาน้ำมันที่เราทอดกุ้งเมื่อกี้นี้แหละเพราะมันมีความเป็นมันกุ้งอยู่ในน้ำมัน จากนั้นหนูเอากระเทียมใส่ลงมาเลย นี่เอ้ย ชอบกระเทียมมากกระเทียมน้อยนะแล้วแต่หนู อ่ะ ใช้น้ำมันประมาณนี้ น้ำมันกับกระเทียมเนี่ยจะสูสีกันลูก โอ้โห เด็กมันเจียวกระเทียมให้แม่หน้าตีไม่เอาเปลือกออกให้แม่บ้างเลยเต็มไปหมดเลย หนูรู้วิธีการเจียวกระเทียมของแม่นะนี่ต้องคนตลอดเวลาเพราะว่ากระเทียมจะได้สุกเสมอกันกรอบเสมอกันทีนี้ถ้าเราใส่น้ำมันน้อยเกินไปกระเทียมเราจะไม่กรอบแต่ถ้าเยอะเกินไปก็ไม่เหมาะกับเมนูนี้อีกเพราะฉะนั้นต้องเกิดความสมดุลเนี่ยเห็นไหมนี่มันเกิดความสมดุลแล้วนะ นี่เขาเรียกว่าซอสกระเทียมพอหนูเหลืองได้ที่แค่นี้แล้วใช่ไหมถ้าน้ำมันมันเยอะไปนิดนึงหนูก็เทออกได้ อย่างนี้ หนูก็ปรุงเลยลูกนี่ปรุงน้ำมันหอยก่อนเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย ซีอิ๊วขาวลงไปเลย น้ำตาลทรายลงไปเลย แล้วหนูก็ผัดกระเทียมเนี่ยมันจะเป็นซอสกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปราดตัวกุ้งเลย นี่มันจะเป็นซอสกระเทียมแบบนี้นะลูกนี่ นี่นะเมื่อกี้นี้กุ้งที่เราทอดไว้นี่หนูเอาซอสตัวนี้ซอสกระเทียมของหนูเนี่ยราดลงไป ราดอย่างนี้เลยนะโอ้โหน่ากินมาก กระเทียมกับตัวซอสเนี่ยมันจะมีรสชาติแทนที่เราจะกินกระเทียมที่เป็นรสจืดๆเจียวกระเทียมอย่างเดียวเราก็เอามาทำเป็นซอสกระเทียมเจียวซอสกระเทียมเจียวตัวนี้นี่น่ากินน่ากินจากนั้นนี่เสร็จแล้วต้นหอมที่แม่ซอยไว้เมื่อกี้นี้หนูก็มาโรยอย่างนี้เห็นไหมหน้าตาดูดีเหมือนแม่ไปอีก เลิศ นี่หนูดูกุ้งแม่นี่ เน้นเน้นเนื้อวิธีการทอดแม่บอกไปแล้วว่า ทอดไฟกลางให้กุ้งสุกพอเห็นกุ้งเปลี่ยนสีเร่งไฟเลยแป๊บเดียวหนูจะได้กรอบนอกนุ่มในอย่างนี้เลยนะเห็นไหมตัวซอสกับกระเทียมจับฉ่ำๆอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่หนูดูอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมราดไปบนเนื้อกุ้งนะเมนูนี้แม่บอกทำกินก็ได้ทำขายก็รวยรับรอง อร่อยไม่ไหว คนอะไรไม่รู้อ่ะจับนี่ก็อร่อยละคือดีมาก เมนูนี้มันจะแบบพอแม่กินไปพูดไปโอ้ไม่ได้ ต้องทำต้องกินสัมผัสแรกเลยคือหอมหอมความเป็นกุ้งทอดอ่ะเพราะว่ามันกุ้งเนี่ยมันไหลออกมามันเปรียบเสมือนเนยสังเกตตอนที่แม่ทอดไหมน้ำมันมันจะเป็นแบบเปลี่ยนสีนิดนึงอันนั้นไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้ำมันมันเก่าหรือน้ำมันมันไหม้นะหัวกุ้งมันกุ้งมันออกแล้วมันมาตอนช่วงที่เราเปิดไฟแรงๆอ่ะมันเหมือนเข้ามารวมอยู่ในตรงผิวกุ้งอ่ะคือมันหอมมากตัวต่อไปคือตัวซอสกระเทียมของแม่นอกจากความกรอบของกระเทียมความหอมของกระเทียมแล้วมันมีความละมุนของรสชาติตรงที่ว่ามันมีหวานนำแล้วตบด้วยเค็มตามกันมามันนัวๆอร่อยถ้าหนูอยากได้อีกอรรถรสหนูโรยพริกไทยลงไปโอ้โหเลิศบอกเลยว่าเลิศรสนี้อร่อยมากได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอยากเจอแม่มาบ้านที่สานเด้อเดี๋ยวไปก่อนนะแม่ไปดักหลวงพี่ก่อนว่า ฉันเป็นไม้ ฉันเป็นไม้ ฉันเป็นไม้ไปแล้วนะ